โอเคครับ ตอนนี้เรามานั่งกันที่เบาะผู้นั่งตอนสองนะครับ ในรถยนต์ MG ES อ่าก็จะเห็นได้ว่า position ของผมการนั่งเนี่ยคือพยายามนั่งให้เหมือนกับแบบปกติก่อนนะ เรายังไม่ได้ทำการเอนหรืออะไรนะครับจะเห็นได้ว่า headroom ผมเหลืออ่าถ้าผมพิงเบาะอย่างนี้นะครับ จะเหลือประมาณนี้นะครับผมคือข้อได้เปรียบของ MG ES คันนี้เนี่ยการออกแบบ ห้องโดยสารครับ ทางด้านบนที่มันมี curve ครับทำให้มันคนนั่งตอนหลังเนี่ยแล้วมันดูโอ่โถงครับ แต่เวลาคุณมานั่งเบาะหลังเนี่ยคุณจะรับรู้ได้เลยว่า ตัวคุณเหมือนกำลังลอยอยู่ครับ ถามว่าก้นจมไหมมันจมไม่มากครับ แต่ เรานั่งแล้วเนี่ย position สายตา จุดจุดนำสายตาเราเนี่ยมองไปเหมือนเราจะเลยหัวเบาะคันข้างหน้าคนนั่งตอนหน้าเลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือพอพื้นที่ห้องโดยสารมันมีเรื่องเกี่ยวกับแบตเตอรี่ครับที่เขามีการจัดวางทำให้ พื้นห้องโดยสารเนี่ยมันค่อนข้างจะ สูงแล้ว จุดที่เราจะวาง legroom เนี่ยมันดันสูงตามครับทำให้ ผมนั่งไปแล้วเนี่ย ไอ้ตรงรองต้นขาเนี่ยคือแทบไม่รองเลยอ่ะมัน ขาเราลอยอย่างเงี้ยแล้วก็ มัน support แค่ประมาณก้นผมนิดเดียวเองเท่านั้นแล้วกลายเป็นว่าพอเนี่ยผมนั่งมาสักประมาณเกือบสามสิบโลแล้วนะฮะรู้สึกว่า มันเมื่อยอ่ะเข่าเนี่ยตอนเนี้ยตรงเข่าผมเริ่มปวดแล้วนะฮะแล้วผมลองเปลี่ยนอิริยาบถโดยการอ่ะยื่นขาไปแล้วก็ลองนอนอย่างเงี้ย มันก็ยังรู้สึกแบบ ไม่ไม่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะหลังถึงแม้ว่าอ่าเขาจะมีเกี่ยวกับเรื่องฟองน้ำที่มีการใช้ฟองน้ำแบบใหม่ layer ที่มันหนาขึ้นมีความนุ่มขึ้นนะครับคือมันก็นุ่มจริงแหละแต่ว่า เรื่องสรีระเรื่องการที่เรานั่งเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ค่อยสบายมากเท่าไหร่คือถ้าเป็นคนผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ใช่ไหมครับมันก็จะมีตำแหน่งที่ถ้าคนตัวสูงประมาณนี้เนี่ยมานั่งแล้วอาจจะรู้สึก ไม่ได้สบายอย่างที่เราคิดอย่างที่ เห็นตาม ที่ต่างๆตามโฆษณาอะไรนะครับ แล้วอ่ะถ้าเรานั่งอย่างนี้ล่ะ อืมเนี่ย มัน มันแทบไม่รองต้นขาผมเลยมันรองแค่ก้นอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ แล้ว ตัวเบาะเนี่ยให้ความรู้สึกแม้ว่าเจอทางที่มันขรุขระก็ตามนะครับหรือว่าทางที่ไม่เรียบเนี่ย มันมีความนุ่มให้เห็นได้ชัดครับนุ่มแล้วก็แต่ถ้าแบบนั่งเฉยๆไม่ได้เป็นทางที่ไม่ค่อยดีเนี่ยมันจะมีความตึงของแผ่นหลังอยู่พอสมควรนะครับ legroom เหลือประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ อ่า sizing position การนั่งเป็นไงบ้างการที่ วางแขนตรงกลางเนี่ยอันนี้ขอชมครับมัน sizing ใหญ่มากแล้วก็วางได้จริงนะครับ กระจกบานใหญ่เบ้อเร่อเท่อนะครับไม่รู้สึกอึดอัดเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือว่ากระจกมองข้างทางด้านข้างเนี่ย มัน ใหญ่ครับแล้วเวลาคุณนั่งเนี่ยไม่รู้สึกอ้วกแตก แต่เสียดายตรงที่ว่า รองต้นขาไม่ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับส่วน ที่วางแขนด้านข้างเนี่ย วางได้ไหม วางได้ครับอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันกว้างมากแต่ก็ยังพอทูถ่ายหน้าแล้วก็บวกกับการดีไซน์ของ curve ประตูครับเขาพยายามทำให้ด้านตรงนี้จะเสมอกับโครงเสา B ใช่ไหมครับแต่พอมาเป็นตรงที่จับมือนะครับเขาออกแบบให้มันโค้งนิดนึงครับแล้วเวลาเรานั่งไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่า ตรงช่วงตัวของเราตรงนี้นะครับ จะสบายอ่า ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็แต่เสียดายอย่างหนึ่งตรงที่ว่าคันนี้เขาไม่ได้มีแอร์ทางด้านหลังมาให้ครับพอเวลาเราจะ เนี่ยเรานั่งอยู่ด้านหลังใช่ไหมครับแล้วเราอยากจะ ได้แอร์หรืออะไรเงี้ยต้องพึ่งด้านหน้าแล้วการดีไซน์ของช่องแอร์ด้านหน้าเนี่ยมันอยู่ต่ำต่ำแบบ ต่ำกว่าตัวจออีกทำให้เวลาพัดมามันอาจจะไม่ได้รู้สึกส่งถึงเรามากนักนะครับถ้าผู้นั่งตอนหน้ามีการวางแก้วน้ำมีแบบของมาวางเนี่ยก็ยิ่งบังไปกันใหญ่อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมมองว่ามัน มันน่าจะ ปรับให้มันให้ช่องแอร์มันด้านหลังมีก็ดีนะเออ ส่วนช่องชาร์จ ยู เอส บี Type A กับ Type C เนี่ยใช้ได้ครับเนี่ยผมเสียบเป็นแบบอ่าสองสล็อตนะครับเป็นหนึ่งสายออกแยกมาสามหัวก็สามารถจ่ายไฟได้ทั้งสาม สาม สามอันพร้อมกันได้แบบนี้เลยนะครับเนี่ยผมเสียบตัว iPhone กับตัว Android ไว้อ่าฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับถ้าในกรณีที่คนขับรถตอนหน้าเนี่ย ปรับตัวเบาะลงต่ำที่สุดแล้วนะครับเราอาจจะไม่สามารถเสียบเสียบขาเข้าไปได้แบบนี้เลยนะผมเสียบไม่ได้นะครับเสียบแล้วก็ติดเลยนะครับอืมเนี่ยแหละก็เป็นอีกจุดหนึ่งแต่ อ่าพูดถึงเรื่องแอร์ย้อนกลับไปนิดนึงตรงที่ว่า ระหว่างผู้นั่งตอนหน้ากับโครงเสา B เนี่ยเขาก็พยายามทำ ช่องให้มันมีการ flow ของแอร์ ออกมาทางด้านนี้เพื่อให้ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยแต่ใจจริงนะมีแอร์ข้างหลังดีกว่าเยอะนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับผู้นั่งตอนหลัง ปรับเบาะไม่ได้นะฮะ แล้วก็แต่หัวหมอนดีหน่อยตรงที่ว่าหัวหมอนมันนุ่ม position การที่เราเอนเบาะแล้วนั่งแบบนี้เนี่ย ด้านบนนะครับแผ่นหลังส่วนบนปีกนกอะไรอย่างเงี้ยจะรู้สึกตึงๆครับแล้วก็ ประมาณระหว่างประตูที่ผมเคยพูดไปตั้งแต่รีวิวคราวที่แล้วแล้ว ช่วงจังหวะ ตัวเบาะกับประตูที่มันชิดกันเนี่ยเขาน่าจะมีการหุ้มเบาะมาครับหุ้มหนังอะไรมาแล้วก็ใส่ฟองน้ำไปก็ได้เวลาเราเลี้ยวโค้งเจอหรือว่าจังหวะที่เราเปลี่ยนเลนเนี่ย ให้มันมีการ soft ของทางด้านข้างประตูยังจะดีกว่าที่เป็นพลาสติกแบบนี้แหละครับอืม แอบเสียดายแอบเสียดายนะฮะ ส่วนเรื่องเสียงคนนั่งตอนหลังเนี่ยผมมักจะได้ยินเสียงของ ซุ้มล้อครับเป็นหลักนะครับผมแล้วก็มีเสียงลมทางด้านกระจก ด้านข้างบางๆนะครับแต่เมื่อไหร่ขับเร็วเนี่ยมันก็จะมีแบบฟืดฟาดฟืดฟาดแต่ว่าตอนนี้ตัวทางซุ้มล้อจะเยอะกว่านะฮะ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับ MG ES นะครับที่มีการปรับปรุงขึ้นมีการทำพยายามทำให้ตัวรถมันมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับส่วนแรงซับคนนั่งหลังเนี่ย ถ้าการส่งผ่านเวลาเจอถนนที่ไม่ค่อยดี นุ่มครับเขาพยายามเก็บอาการพยายามทำให้ตัว คนนั่งเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันมีแรงสั่นสะเทือนเข้ามาครับแรงสั่นสะเทือนเนี่ยจะเยอะตรงที่เราวางขาเท่านั้นนะครับแต่ผู้ขับขี่เนี่ยอาจจะรู้สึกได้ว่ามันค่อนข้างจะเนียนกว่าเท่านั้นเองนะฮะ ก็ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทาง เอ็ม จี ประเทศไทยมากๆเลยครับที่ชวนเรามาทำคลิปรีวิวอย่างนี้มาทดสอบรถนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามคลิปนี้ด้วยครับผมก็จะมีทดสอบรถรีวิวเจ้าคันนี้ด้วยนะรวมทั้งเดี๋ยวจะมีทำของ Maxus ไนน์ นะครับแล้ววันนี้ Wongautocar ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ